อ้าวปวดเมื่อยปวดเมื่อย
โอ้โหไม่ไหวเลย
ทำไม
มีเมียเนี่ยนะเมื่อยทั้งตัว
มีเมียก็ดีสิ
รู้แล้วเมื่อยทั้งตัวเมื่อยทั้งปากแล้วไหนต้องไปเถียงกับมันไหนต้องมีปัญหากับมันอีก
ทำไมอ่ะ
เราเป็นผัวนี่ทำงานนอกบ้านมันก็เหนื่อยเต็มทนแล้ว
ใช่ไง
กลับไปบ้านเมื่อวานมันยืนเท้าเอวไอ้ลอก
ไปยืนเล่นเท้าเอวอะไรเล่นโฮลาฮูป
คุณโลหุบ้าเลยอ่ะยืนด่าฉันเลยไอ้ลอกทำไมเพิ่งกลับมาเย็นขนาดนี้ฮะไปเที่ยวที่ไหนมาเนี่ยผ้าเพิ่มตั้งเยอะแยะทำไมไม่เอามาซัก
เอ้า
โอ้โหโมโหมากเลยมาชี้หน้าด่าเรานี่วิ่งไปหยิบ
มันไม่ใช่ทำไมมันจะไม่ใช่ที่ต้องเป็นเราไม่ใช่หน้าที่เราอะเนาะ
ไม่ใช่หน้าที่เราไงมายืนชี้หน้าด่าใช้ไปซักผ้าโมโหวิ่งปีเข้าไปเลย
โอ้เตะเลย
หากระมังอะเดีย
โอ้โห
โอ้
ใช้กำมังอีกอะ
แล้วทำไมอ่ะกระมังแล้วมีไม้เนี่ยขัดนี่ไง
เฉยเฉย จะบ้าเขาเฉยมากเขาเลิกใช้กันแล้วกระมังอะ
ทำไม
สมัยนี้เขามีเครื่องซักผ้า นี่ไปดูที่บ้านดูที่บ้านปลาบปลื้มใจมากเลย
ทำไม
เมื่อวานแฟนซื้อมาให้เขากลัวเราเนี่ยจะเล็บเสียเพราะเราซักผ้ามือเดียวเล็บเสีย
ซื้ออะไรให้ซื้อเครื่องซักผ้าให้
เครื่องซักผ้ารุ่นใหม่
สงสัยขายแท็กซี่เอาเงินไปซื้อเครื่องซักผ้าดิ
บ้าแท็กซี่ก็อยู่ด้วย อุ้ยซื้อรุ่นใหม่เนี่ยอย่างฝาหน้า
โอ้รุ่นใหม่ดิ
อุ้ยนี่นั่งปลาบปลื้มใจเพราะว่าซื้อมาติดตั้งให้เรียบร้อยหาที่วางให้เรียบร้อยเลยนะพอวางเสร็จแล้วฉันก็ไม่ทำอะไรแล้วที่นั่งหาผ้ามือผ้ากงผ้าเก่าเอามารวมไม่หมดเลย
อยากซักเลยดิ
ไอ้อยากซักอยากซัก
ดีไหมดีไหม
พอมันออกขับแท็กซี่ปุ๊บปั๊บเอาละเจอเครื่องซักผ้าเจอเราแน่นี่เอาเครื่องใส่เอาผ้าใส่เครื่องใส่เลยพอใส่ปุ๊บ เห็นปุ่มแล้วกดแมปเลย
นี่ไง
แล้วก็นั่งอยู่งั้นอะ
ทำไม
2 ทุ่มไม่ได้ซักเลย
ไฟไม่ติดเหรอ
ติด
น้ำไม่ไหล
ไหล
ใช้ไม่เป็น
ใช้เป็น
อ้าวใช้ก็เป็นน้ำก็ไหลไฟก็ติดแล้วทำไมไม่ซักอ่ะ
ซักได้ไงเครื่องมันบอกว่ากรุณารอสักครู่รอสักครู่ รอให้ผัวกลับมาแล้วคนเดียวไม่ได้เหงา
เอ้ากรุณารอสักครู่ก็ใช้ไม่ได้ดิ
ใช้ไม่ได้
เอ้าทำไมไม่เปลี่ยนเครื่องใหม่แล้ว
เปลี่ยนเป็นไรอ่ะ
ก็เปลี่ยนเป็นเครื่องที่กรุณารอสักที่ หรือกรุณารอสักคนเดียวเราก็ได้ซักแล้ว
กรุณาซักเลยได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องรอใครไง